สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาว ลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สำรับเดียวเลย Alice in Wonderland นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อลิสดูแบบไทยนะคะเพื่อนๆ ขอการงานการเงินความรักจะดูภาพรวมนะคะ ว่าอะไรเด่นที่สุด แล้วเกี่ยวกับความรักอะอลิสจะมาเปิดให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ความรักล้วนๆเลย โอเค เรามาดู ห้า ใบแรกก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา โอ้โห ชาวกรกฎคุณได้ The World นะ ความสุขสมหวังทุกๆด้านเลยนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลยไพ่เมเจอร์ที่ดีมากๆ แล้วไพ่สามไม้เท้าค่ะ Flower คือไม้เท้านะเพื่อนๆ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า โอ้โห การงานที่ปังมากๆนะคะ แล้วเป็นไพ่ Transformation ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Death ค่ะ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี แล้วบางคนมีเกณฑ์ได้พบรักนะ พบรักใหม่นะเพื่อนๆ หนึ่งถ้วยขึ้นมาเด่นมากๆ โอเค เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกก่อนนะ ไพ่ The World เนี่ยนะ จริงๆมันเป็นความสุขสมหวังในชีวิตอะทุกๆด้านเลยนะคะ แต่เด่นเรื่องความรักเนี่ย แล้วมีหนึ่งถ้วยขึ้นมา ขอเน้นว่าเป็นรักใหม่ ความหมายหนึ่งถ้วยเนี่ยคือการพบรักใหม่ สุขสมหวังในชีวิตรัก มีคนมามอบสิ่งดีๆให้ ทำให้คุณสุขกายสบายใจเนี่ย แบบ The World ขึ้นมา เอากรกฎบางคนนะ อลิสขอเน้นว่าบางคน เพราะว่าอลิสเปิดภาพรวมนะคะ พื้นฐานดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้พบรักนะ ถ้าคุณรอคอยความรักอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้มีหลายความหมาย The World เนี่ย หมายถึงว่าการที่ได้รับคู่บุญคู่อุปถัมภ์คู่โชคชะตาฟ้ากำหนดก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ การสุขสมหวังในชีวิตรัก หรือว่ามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นน่ะ ถ้าชาวกรกฎคนไหนผิดหวังอะไรกับมากๆมาก่อนในชีวิตนะ เพราะไพ่ใบนี้หมายเลข สิบสาม เนี่ย คือเป็นไพ่ The Days การเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี ปัญหาสะสม ซึ่งมันยาวนานมากๆเลย แล้วคุณไม่หลุดออกมาสักที จากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพื่อนๆที่มัน toxic มากๆ ผิดหวังเจ็บป่วยหย่าร้าง อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณนะทุกข์มาเป็นเวลานานแสนนานเนี่ย คุณได้หลุดออกจากมัน แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย แบบ The World ขึ้นมา หรือบางคนเนี่ยได้หลุดออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ แล้วคุณมีเกณฑ์นะได้พบรักใหม่นะ ถ้าชาวโสดที่กำลังรอคอยความรักอยู่นะคะ เป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศก็ได้ เด่นมากๆเลย ไพ่ใบนี้คือย้ายไปต่างประเทศถาวรเลยเพื่อนๆ คือจะย้ายด้วยการงานก็ได้นะคะ หรือว่าย้ายเพราะว่าตามสามีตามภรรยาไปได้เช่นกัน ไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งซึ่งเด่นมากๆเลยคือการมีบุตรมีน้องนะคะเพื่อนๆ ถ้าชาวกรกฎคนไหนรอคอยบุตรมานานนะคะ บุตรธิดาเนี่ยไพ่ใบเนี้ยเด่นตั้งแต่ใบแรก Energy ไพ่ใบแรกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสำคัญมากๆเลยนะคะ มันหมายถึงว่าตัวบุคคลคนนั้นนะคะ สถานการณ์ในช่วงเวลานั้นนะ แล้วไพ่อลิสขอพูดควบละกัน flower เนี่ยมันคืออ่าไม้เท้านะเพื่อนๆ มันน่ารักแต่มันจะดูยากนิดนึงนะคะไพ่สำรับนี้ เป็นไพ่ไม้เท้าสามไม้เท้ากับหนึ่งไม้เท้ามา การงานโอ้โหเด่นมากๆหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคือการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะโอกาสใหม่ๆก็ได้นะการได้รับข่าวสารที่ดีในด้านการงาน ถ้าชาวกรกฎคนไหนรองานอยู่สมัครงานแล้วเขาไม่ตอบรับกลับมาสักทีนะคะเนี่ยมีเกณฑ์ได้ประสบความสำเร็จนะหรือว่าไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งเด่นเช่นกันคือการที่คุณอยากทำธุรกิจอะไรเล็กๆเป็นของเราเองนะคะหรือว่ามีคนร่วมหุ้นเนี่ยไม่เกินสามคนมันจะเล็กมากๆเนี่ยคุณมีโอกาสนะประสบความสำเร็จนะการที่คุณรอคอยมานานก็ได้นะคะงานงานนั้นเนี่ยเดสมันขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วในการทำงานของคุณอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีการวางแผนที่ดีนะเพราะไพ่สามไม้เท้าเนี่ยมันคือการวางแผนในอนาคตการมองการไกลเกี่ยวกับธุรกิจเด่นเช่นกันเลยเนี่ยทั้งสองใบนี้นะคือการทำธุรกิจเล็กๆนะคะมีผู้ร่วมหุ้นเนี่ยไพ่ใบนี้นะหนึ่งคนไม่เกินสามคนไพ่ใบนี้สามคนไม่เกินห้าคนค่ะขึ้นมาค่อนข้างเด่นแล้วประสบความสำเร็จด้วยแล้วยิ่งธุรกิจไหนที่มีชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้องนะโอกาสประสบความสำเร็จสูงเช่นเดียวกันหรือการใช้ภาษาอื่นๆก็ถ้าชาวกรกฎคนไหนมีแพลนไว้ล่วงหน้าในการเดินทางเนี่ยอันนี้สามไม้เท้านะคือการวางแผนล่วงหน้ามองอนาคตมองการไกลเพื่อตัวเองเนี่ยในต่างประเทศหรือว่าธุรกิจนั้นมีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องประสบความสำเร็จค่ะพอไพ่ The World ขึ้นมาอลิสขอพูดอีกในหนึ่งเพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยมันขึ้นมาแล้ว The World ขึ้นมานะคุณมีเกณฑ์ได้ชาวต่างชาติเช่นกันนะคะแล้วไพ่ The Death ขึ้นมาสามารถตีความได้ว่าคนคนนี้เคยผ่านการผิดหวังหย่าร้างไม่ประสบความสำเร็จทางด้านความรักมาก่อนหรือมีเหตุอะไรรุนแรงในชีวิตอุบัติเหตุใหญ่ๆการเจ็บป่วยใหญ่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเขาก็ได้นะคะถ้วยขึ้นมาเกณฑ์พบรักสูงมากๆเลยลิสขอเปิดอีกห้าใบนะคะให้กับชาวกรกฎนะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่โอ้คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าเกี่ยวกับความสุขสมหวังในชีวิตเนี่ยดีมากๆเลยนะคะไพ่การแต่งงานก็ได้ไพ่ใบที่สองขึ้นมาโอ้โหการต่างประเทศเด่นอีกแล้วเนี่ย Chariot อันนี้คือไพ่ประจำชาวลัคนาราศีคุณเลยกรกฎนะคะไพ่ใบที่สามขึ้นมาอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาค่ะเด่นทางด้านการงานนะคะแล้วไพ่เก้าถ้วยมีหลายความหมายนะเดี๋ยวอลิสมาอธิบายให้ฟังแล้วก็เป็นไพ่ The Hermit ขึ้นมาค่ะอู้สำรับนี้ของชาวกรกฎนะมีเกี่ยวกับด้านต่างประเทศอะเด่นมากๆเลยขึ้นมาหลายใบมากๆเลยนะคะเรามาดูกันตั้งแต่สี่ไม้เท้าก่อน flower คือไม้เท้านะเพื่อนๆสี่ไม้เท้าเนี่ยจริงๆคือไพ่การแต่งงานนะชาวกรกฎถ้าคุณรอคอยคู่หูขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่การพบรักใหม่นะแล้วไพ่ The World ถ้าเกี่ยวกับ ด้านความรักนะไพ่ใบเนี้ยคือปังสุดแล้วอ่ะมากกว่าไพ่การแต่งงานซะอีกนะคะคือการได้รักที่สุขสมหวังไม่ค่อยมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันในความสัมพันธ์นะอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะมีความสันโดษมีความสงบสุขกับชีวิตรักมากๆแล้วยิ่งมีไพ่ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยเกณฑ์ที่จะได้พบคู่ครองนะข้อแรกเลยชาวต่างชาติเด่นนะคะเนี่ยแล้วยิ่ง Chariot ขึ้นมาอีกคือสองใบนี้ชาวต่างชาตินะแล้วยิ่ง The World ขึ้นมาอีกนะคะเด่นมากๆหรือว่าข้อที่สองเลยมีอายุต่างจากคุณมากๆมีแกลบในช่วงอายุอ่ะคุณจะมากกว่าน้อยกว่าได้เช่นกัน The Hermit ขึ้นมา ข้อที่สามมีโลกส่วนตัวสูงเนี่ย Chariot นะกับ Hermit เนี่ยมีโลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วข้อที่สี่มีหลายข้อนิดนึงนะเพื่อนๆข้อที่สี่เนี่ยคือคนที่เคยผ่านการผิดหวังหย่าร้างไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตรักแล้วตอนนี้ใช้เวลาเยียวยาจิตใจอยู่ใช้เวลาครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนานยังไม่ได้เจอคู่แท้สักทีเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่อลิสบอกพอไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นคุณเนี่ยแหละชาวกรกฎนะหรือว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยผ่านการผิดหวังกับความรักมามากๆแบบรุนแรงแล้วรู้สึกว่าจะหันหลังให้กับความรักอะถ้าคู่เข้ามานะ The Hermit นะถ้าคู่เข้ามาไม่ดีฉันก็ยังไม่เลือกแล้วแบบ Chariot เหมือนกันไพ่ใบเนี้ยคือไพ่ประจำชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะเป็นคนที่มีความพิถีพิถันกับทุกๆเรื่องเลยการคิดการใช้ชีวิตการกินการอยู่ทุกอย่างเลยนะคะเป็นคนที่มุ่งมั่นแน่วแน่ในการทำงานมากๆทำอะไรแล้วอ่ะไม่ค่อยทำครึ่งๆกลางๆอ่ะเพื่อนๆคือทำก็ทำให้สุดนะคะอยากทำให้ชีวิตตัวเองอ่ะประสบความสำเร็จในช่วงที่อายุยังน้อยๆอยู่อลิสขอวกกลับมาที่ไพ่นะสี่ไม้เท้านะสี่ไม้เท้าเนี่ยอย่างที่บอกเลยไพ่การแต่งงานเด่นแล้วอีกความหมายหนึ่งจริงๆไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองการมีพิธีการมีคนมาร่วมแสดงความยินดีไม่จำเป็นต้องเป็นไพ่การแต่งงานก็ได้นะคะการที่คุณได้เปลี่ยนงานได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยอย่างไพ่ไม้เท้าเนี่ยนะคะขึ้นมาถึงสองใบเนี่ยการได้รับโอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงานแล้วคนมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณก็ได้ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยคือการมีความสุขความสมหวังในชีวิตนะไพ่ใบที่สองขึ้นมาไพ่ Chariot เกี่ยวกับการงานเด่นเช่นกันนะคะไพ่ใบนี้คือถ้าคุณเนี่ยต้องการจับงานอะไรใหญ่ๆการติดต่อคู่ค้าคู่สัญญา connection ธุรกิจอะไรต่างๆคุณกำลังรอคอยอยู่ไพ่ใบนี้นะอาจจะต้องใช้ความอดทนอุตสาหะมุ่งมั่นหน่อยเนี่ยเหมือนหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะคือมันจะไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะคุณต้องควบม้าใน Chariot คือควบม้าศึกออกไปแล้วมันต้องมีการเดินทางมันต้องมีความยุ่งในสายงานเนี่ยแต่ว่าประสบความสำเร็จไหมโอ้สองใบนี้ขึ้นมานะ Chariot ควบม้าศึกออกไปแล้วยังไงก็ต้องได้ชัยชนะกลับมาแล้วไพ่อัศวินขึ้นมาเนี่ยนะควบม้าถึงสองใบเลยนะคะ Chariot กับอัศวินถือไม้เท้าเนี่ย คือการงานมันต้องมีการเคลื่อนที่ มันต้องมีความยุ่ง มันต้องมีความเหนื่อยอ่ะเพื่อนๆ อัศวินขึ้นมามันจะไม่ง่ายนะ แต่ว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะไพ่เนี่ย ไพ่ที่ดีที่สุดของด้านการงานนะ คือไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ กับไพ่หกไม้เท้าแล้วชาวกรกฎเนี่ยได้หนึ่งไม้เท้ามา อาจจะเหนื่อยอาจจะหนักหน่อย เพราะมีอัศวินขึ้นมาทั้งคู่ แต่ประสบความสำเร็จค่ะ คุณอาจจะต้องอาศัยเนี่ยการวางแผนในอนาคตที่ดี การวางแผนการงาน เป็นขั้นเป็นตอนไม่ประมาทในการทำงานนะคะ การพิถีพิถันก็ได้ละเอียดละออกับการทำงานแบบชาริออตนะ เป็นคนที่พิถีพิถันนะคะ กับทุกๆเรื่องเลย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วไพ่นี่ใบนี้ขึ้นมา เก้าถ้วย เก้าถ้วยมีหลายความหมายเกี่ยวกับด้านความรักนะคะ คือการมีรักที่สุขสมหวังก็ได้ความหมายแรกนะ สองคือคนที่จะเข้ามาไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาการพบรัก คนที่เข้ามาคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ไพ่ใบนี้เด่นมากๆเลยเนี่ย แล้วยิ่งมี The Hermit ขึ้นมาเนี่ย คือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จทางด้านความรักมา แล้วเนี่ยผิดหวังอย่างรุนแรงแบบ The Death แต่ตอนเนี้ยเขามีความสุขกับชีวิตนะ เพราะว่า The Hermit กับเนี่ยไพ่ The World มันขึ้นมาทั้งสองใบนี้ คือคนที่มีความสุขได้ด้วยตนเอง อยู่แบบสันโดษก็ได้ ไม่เป็นไร คู่ไม่ดีฉันก็ยังไม่เอา หรือเป็นชาวกรกฎเองเนี่ยแหละนะคะ ที่เคยประสบพบเจอกับความรักวิบากกรรมที่มันผิดหวังมาก่อน แล้วคุณกำลังรอคอยคู่อยู่ แบบใจเย็นแบบสมถะนะ ไม่ได้เป็นคนไขว่คว้าหาความรัก เหมือนตอนนี้ชาวกรกฎเนี่ย พอไพ่การงานมันขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะคะ คุณกำลังมุ่งมั่นตั้งตาหางานหาเงินอยู่ ถ้าความรักมันยังไม่ดีนะจริงๆไพ่ Hermit นะเพื่อนๆ เป็นไพ่ของคนโสดที่แท้ทรูเลยนะเพื่อนๆ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ รอคอยความรักอย่างใจเย็นค่ะ โอเค อลิสขอสามใบสุดท้ายนะคะ ให้กับชาวกรกฎนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา เป็นไพ่หกดาบ โอ้ ดีใจด้วยเพื่อนๆ แบบ The Death ขึ้นมาเนี่ย หลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อเจอความสุขในอนาคตนะ แล้วไพ่สี่ดาบขึ้นมาสภาวะหยุดนิ่งก็ได้ หรือไพ่การท่องเที่ยวก็ได้ ไพ่ใบสุดท้าย โอ้ ห้าถ้วยขึ้นมาค่ะ โอเค เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนเลย ไพ่ใบเนี้ยคือหกดาบ คือการหลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่าง ความอึดอัดก็ได้ ได้ทุกเรื่องเลยนะ การงานการเงินหรือความรักได้เช่นกันนะคะ หกดาบขึ้นมา ถ้าชาวกรกฎเนี่ย พอไพ่การงานมันขึ้นมาค่อนข้างเด่น แล้วมันมีการเดินทางเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น ถ้าชาวกรกฎคนไหนต้องการที่จะเปลี่ยนงานหรือคุณคิดไว้ก่อนหน้านี้นะ เพราะงานที่คุณทำอยู่มันอาจจะไม่ถูกจริตกับคุณ หรือว่ามันหนักจนเกินไป มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าไพ่เดสขึ้นมา ไพ่ความสุขขึ้นมา แล้วไพ่เนี่ยคือเป็นไพ่ที่ลงเรือเนี่ยออกมาสู่ จุดหมายใหม่ที่มันมีความสุขมากกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งความรักก็ได้นะเพื่อนๆ ยิ่งมีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย ชาวกรกฎบางคนก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ เนี่ยคุณอาจจะได้หลุดพ้นออกมาจากความรักที่มัน toxic นะ มีการพลัดพรากกันเกิดขึ้น ห้าถ้วย มันคือความพลัดพรากจากความรัก หรือว่ายังรักกันอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่อัศวินเนี่ยมันขึ้นมาถึงสองใบติดๆ แล้วเป็นไพ่เนี่ยการย้ายถิ่นกันเกิดขึ้น ด้วยสายงานของคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่กับคู่มากนัก เพราะการงานที่มันยุ่งแบบอัศวิน หรือว่าคุณมีเกณฑ์ให้ต้องย้ายจังหวัดย้ายประเทศ ย้ายไปทำงานที่ไกลๆ แล้วมันมีการพลัดพรากกันเกิดขึ้น ห้าถ้วยเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเลิกลาเสมอไป ยังรักกันอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาสวีทหวานกันมากกว่าเดิมนะคะ ว่าเป็นรักทางไกลก็ได้เพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าชาวกรกฎคนไหนเนี่ยได้แฟนเป็นชาวต่างชาตินะ เพราะขึ้นมาค่อนข้างเด่นเนี่ยถึงสามใบเลยชาวต่างชาติมี Chariot มี Hermit แล้วก็ The World ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเนี่ยพบรักทางไกลได้เช่นกันนะ ห้าถ้วยขึ้นมา แล้วไพ่ใบนี้สี่ดาบ สี่ดาบขึ้นมาเนี่ยคือสภาวะหยุดนิ่ง หยุดนิ่งในที่นี้หมายถึงว่าคุณอาจจะหยุดนิ่งแบบ The Hermit เนี่ยจากความรักก่อน ตอนนี้ทำงานก่อน หาเงินก่อน เอาชีวิตตัวเองให้มันดีก่อน มีความสุขกับชีวิตก่อนนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งคือการท่องเที่ยวค่ะ ไพ่ใบนี้เด่นมากๆเลย คือการหยุดพักจากการทำงานที่มัน overload มากๆเนี่ย พอไพ่อัศวินถึงสองใบมันขึ้นมา คุณมีเวลาพักผ่อนหย่อนใจมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวเนี่ยกับคู่รักกับแฟนคุณ กับสามีภรรยามากขึ้นก็ได้ เพราะว่า The World มันขึ้นมา แล้วก็ไพ่สี่ดาบมันขึ้นมานะคะวันนี้จบแล้วนะคะ คำทำนายชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยนะ การงานการเงินแล้วก็ความรักขอบคุณค่ะ